สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่เกม Roblox นั่นเองนะวันนี้ก็อยู่ในแบบ Anime Champion นะครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวเดนจินะครับผมนะร่างของปีศาจนั่นเองนะครับผมนะซึ่งวันนี้คือผมก็จะพามาดูนะเขาเรียกเปรียบเทียบด้วยแหละนะครับกับคิรัวนะครับว่าตัวไหนมันดีกว่าแล้วเอาจริง เรื่อง damage นะครับผมนะก็เขาเรียกว่าอะไรมันก็ต้องเป็นแบบ mythic ด่านใหม่ๆหรือว่าเป็นด่านใหม่ๆอยู่แล้วนะที่ damage มันจะแรงกว่าอยู่แล้วนะครับผมนะแต่ว่าเราวันนี้เราจะมาดูทางด้านแบบ skill กันนะครับว่าตัวไหนมันแบบ skill ออกช้า skill ออกไวนะครับผมนะ skill แรง skill burst skill ถี่อะไรอย่างนี้นะครับเราจะดูอะไรแบบนี้กันนะครับผมนะซึ่งไอ้แบบ mythic ใหม่มันก็ต้องโหดกว่าอยู่แล้วนะไม่เชื่อลองดูอันนี้ครับผมนะอันนี้คือแบบเลเวล1นะครับผมเลเวล1 damage base damage นะอยู่ที่49นะครับผมนะแล้วก็คิรัวนะ base damage อยู่ที่47นะห่างกัน2หน่วยนะครับผมนะก็คือแบบ เขาเรียกถ้าจะเทียบ damage อะคือ ไอตัวเนี้ยมันโหดกว่าอยู่แล้วนะครับผมนะเชื่อผมดินะครับผมนะเพราะว่าระบบมันก็บอกอยู่แล้วนะครับผมเนาะ <laughs> โอเคนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะครับผมก็หา buff มาได้เป็น assassin กับ เขาเรียก Archmage นะครับผมนะก็เป็นแบบ buff มันไม่ค่อย meta เท่าไหร่นะแต่ว่า มีปัญญาหาได้แค่นี้แหละนะครับเพราะว่าเขาเรียกอะไรมันเหรียญมันค่อนข้างที่หายากนะครับผมนะเหรียญสุ่มเพราะว่าเหรียญยังไม่มานะนี่ก็ไปตีบอสมาคือแบบคือผมรู้สึกว่าแม่งบอสแม่ง drop ยากกว่าตอนที่มันปรับมาแรกๆอ่ะนะครับปรับมาแรกๆคือแบบว่าได้วันละ10,000 เหรียญนะแต่วันนี้แบบโอ้โห แม่งกว่าจะได้แต่เหรียญนี่มันลำบากมากนะครับผมเนาะ ก็เนี่ยผมนะซึ่ง damage เริ่มต้นนะครับผมนะอยู่ที่ buff ลุง2 buff ก็จะอยู่ที่ damage 96M นะครับผมนะก็คือไม่ได้แรงมากนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้มี skin ไม่ได้มีของสวมใส่นะแต่ว่านี่คือผมไปสุ่มทาเลสมาแบบดวงโคตรดีนะนะสุ่มแบบ 2-3 คลิกได้อย่างนี้เลยนะดูดิ <laughs> ผมกะจะเอาแค่ stat S เฉยๆนะแต่แม่งเบิ้ล S S S มา2อันเลย โอเคนะครับผมนะก็เราจะเปรียบเทียบกับตัวนี้นะครับผมนะคิรัวนะครับที่มี skin นะครับผมนะก็ถอดก็ได้จริงๆมันก็ไม่ได้บวก damage นะเมื่อกี้นะครับผมเนาะก็นี่ฮะก็จะเป็นแบบของใจแอนนะคือ damage ทั้งหมดมันจะมาจากใจแอนเลยนะใจแอนคือแบบ damage แรงมากๆนะครับผมนะแต่ว่าข้อเสียของมันก็จะตีช้านะครับผมนะแต่ว่าเราวันนี้เราจะมาดูทางด้าน skill นะเราไม่ดูการตีเราจะดูการตีกี่ฮิตอะไรกี่ฮิตด้วยนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะ ไปตีบอส กันดีกว่าไป บอสอยู่ไหนเฮ้ยโอ้เป็นกบ ขี่กบมาทำไมอ่ะ <laughs> ทำ bug โอเคขี่อันนี้ดีกว่าบินไป ห้องบอสอยู่ไหนนะลืมละ มันจะอยู่ในตึกว่าถ้าจำไม่ผิด ตึกไหนสักที่นี่แหละ นี่ตรงนั้น โอเคนะครับนะเดี๋ยวเรามาลองตีกันดีกว่านะครับผมนะคือไอตัวนี้นะครับผมนะมี buff assassin นะครับผมนะ buff assassin เหมือนกันเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็มี buff assassin นะฮะถ้าดูวัดแบบ damage รุ่นๆนะครับผมนะคิรัวก็น่าจะแรงกว่านะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูดีกว่าเนี่ยตีดอกละประมาณ 252M นะครับผมนะถ้าติดคีก็ขึ้นไป700กว่า M เลยนะครับผมนะนี่ครับผมประมาณนี้เห็นปะก็เห็นปะ ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้า ulti นะครับผมนะเดนจิก็สตาร์ท3ครั้งนะถือว่าลีลาแล้วประมาณ3วิและวิละครั้งอะแล้วก็โดดใส่2ครั้งแล้วก็สับรัวๆแบบ แค่นี้เหรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้านมันตีกี่รอบวะเดี๋ยวผมถอดใส่หน่อยแป๊บนึง มันตีกี่ฮิตอะถึงจะ ulti 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ตีประมาณ20ฮิตนะครับผมนะสำหรับตัวนี้ เนี่ย โหแต่ว่า damage แรง มันน่าจะมีแบบ art mage ได้ 20 B เลย <laughs> เนี่ย ถือว่า ulti ไวนะแอนิเมชันแบบว่าก็มันก็ถามผมมันก็ช้าอยู่แล้วมั้งนะครับแต่ว่า ulti ค่อนข้างที่จะไวมากนะครับ3ทีคือจบเลยนะแล้วก็เริ่มตีใหม่โอเคเดี๋ยวเราไปดูคิรัวดีกว่า คิรัวถอด skin นะครับผมนะคิรัวตัวใหญ่ด้วย <laughs> คือผมจะไม่นับนะว่าตัวมันตีช้าตีอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่า มันอยู่ที่ buff นะครับนะ buff Giant มันค่อนข้างจะตีช้าอยู่แล้ว โอเคตี1ครั้ง เชี่ยแต่ว่า ตัวนี้คือติดคีที 1B นะครับผมนะก็แบบเขาเรียกอะไรแบบตีธรรมดาก็360กว่า M นะครับผมนะแต่ว่ามันเป็น buff Giant ไง buff Giant มันแรงอยู่แล้วนะแต่ว่ามันตีช้าเฮ้ยแต่ผมรู้สึกคิรัวไม่ ulti ไวนะ ulti ไวนะครับผมนะเดี๋ยวดูแอนิเมชันในการ ulti แล้วก็ บับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้แย่นะทุกคน ไอ้คิดหนักว่ะ ไอ้คิดหนักจริงอันนี้ ผมรู้สึกว่าผมเอาจริงนะผมรู้สึกว่าคิรัวดีกว่าว่ะ ไอ้คิรัวน่าจะดีกว่านะทุกคนอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมนะเนี่ยดูดิคือมันก็ไวเหมือนกันนะคือแบบเผลอๆแม่งไวกว่าเดนจิด้วยนะครับผมนะ เดนจิแม่งมัวแต่สตาร์ทอะ3ครั้งนะครับลีลามากนะครับผมนะถ้าเทียบกับคิรัว ดูว่ามันตีกี่ครั้งคิรัว1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้ง6ครั้ง7ครั้ง8ครั้ง9ครั้ง10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ้าวก็20เหมือนกันนี่หว่าแต่ทำไมผมรู้สึกว่า <laughs> ทำไมเดนจิมันลีลากว่าวะให้คิดเห็นเหมือนผมปะ ไอ้ขนาดมี buff Giant นะ buff Giant แม่งตีช้านะเว้ยทุกคนโอเคเดี๋ยวลองเอาเดนจิมาใส่ดิอะ1ดูดิ2 3 4 5 6 7 8ดูดิ ผมรู้สึกว่าเดนจิทำไมมันลีลาวะหรือแอนิเมชันมันช้าวะ แอนิเมชันมันช้ามากเลยนะทุกคน ขนาดแบบว่ามันไม่มี buff Giant นะเว้ย ขนาดคิดว่ามี buff Giant ยังตีเร็วเลยอะหรือผมคิดไปเองวะ <laughs> ผมได้คิดเองไม่ได้ผมลำเอียงละอันนี้ <laughs> โอเคคิโลใหม่ ผมว่าผมคิดไปเองปะ แต่ผมรู้สึกว่าคิโลมันเก็บ stack ไวกว่านะแต่มันเท่าเขาเรียกว่ามัน20 stack เท่ากันอะมันตี20เฮดเท่ากันอะแต่ว่าผมรู้สึกคิโลมัน ตีไวกว่ากันนะเดี๋ยวเอามาพร้อมกันเลยเดี๋ยวมาดูว่าใคร ulti ไวกว่ากัน โอเคเดี๋ยวอันนี้คือเราไม่ได้ดูที่ damage นะโอเคเราไปตี คือที่ผมมาตีไอ้ตรงนี้ไม่ใช่อะไรเพราะว่าเราจะดู damage ตีบอสด้วยนะครับผมนะเพราะมี buff assassin โอเคเดี๋ยวเราจะไปตีหุ่นไม้กันนะครับผมนะเอ้าทำไม map ผมไม่โหลดวะ โอเครอบนี้คือผมจะใส่ตัวละครทั้งสองตัวเลยนะว่าตัวไหน ulti เร็วกว่ากันนะครับผมนะผมว่าผมต้องคิดเองแน่เดี๋ยวรอ map โหลดแป๊บนึง โอเค map น่าจะมาแล้วโอเคฮะเดี๋ยวผมจะอยู่ชิดเลยนะครับผมนะให้มันตีพร้อมกันนะ หนึ่งโอเคฮะตีพร้อมกันดูว่าใคร ulti ก่อนกัน เฮ้ยมันน่าจะ ulti พร้อมกันนะ เฮ้ย เผลอๆแม่งเดจิ ulti เร็วกว่าดิทำไมผมรู้สึกคิรัวไวกว่าวะ โอเคฮะเพราะว่าอาจคิรัวอาจจะ ulti ไวนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าใคร ulti เสร็จไวกว่ากัน เฮ้ยเนี่ยคือแม่งคือคิรัวคือแบบว่าเสร็จ พร้อมกับเดนจิเลยทั้งที่คิรัวอันนี้นะครับทั้งที่คิรัวมีใจแอนตีชาร์จและ ulti ทีหลังด้วยนะครับผมนะเนี่ยผมรู้สึกว่า คิรัวดีกว่าเดี๋ยวผมจะลองเอาคิรัวที่ไม่มี buff อันนี้ดูนะไม่มี buff ใจแอนนะเดี๋ยวลองดู ยืนชิดเลยแล้วตี โอเคคือผมว่ายังไงคิรัวก็เสร็จเร็วกว่าผมว่าคิรัวดีกว่านะครับผมนะสำหรับ patch นี้นะครับผมนะคิรัวดีกว่าเดนจิความคิดส่วนตัวนะครับผมนะอันนี้ เนี่ยผมดูดิ คือคิรัวแม่ง ulti เสร็จเร็วมากอ่ะเดี๋ยวลองดูฮะแบบบับดูดิ โอเคฮะ อันนี้คือ ulti พร้อมกันนะครับผมนะผมว่ายังไงคิรัวก็เสร็จ ก่อนกันเดี๋ยวดู คิรัวเสร็จก่อนดูดิเห็นปะคิรัวเริ่มตีหินใหม่ละคือเดนจิเพิ่งกลับมาเห็นปะเฮ้ยผมรู้สึกว่าคิรัวดีกว่านะครับสำหรับเดนจินะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็เท่าที่เห็นนะครับอย่างที่เห็นนะใครที่แบบว่าชอบตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะหรือว่าใครที่ มีข้อแตกต่างหรือว่าข้อเขาเรียกอะไรเขาเรียกความคิดเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมนะว่าเอ้ยตัวเดจิมันมีอย่างนั้นนะมันอย่างนี้นะอันนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับแต่ว่าเท่าที่เห็นก็เห็นปะ คือเดจิแม่ง ulti ช้ากว่าคิรัวแค่นั้นเองนะครับผมนะฮะเท่าที่เห็นก็ bye ผมนะไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye